สวัสดีครับ มาเลยครับ ผม Luechai Designer วันนี้มา ชวนเพื่อนๆมาทำ คอมพิวเตอร์อีกแล้ว มาชวนประจำนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้พี่ๆน้องๆนะ เพื่อจะเป็นแนวทาง วันนี้ไม่มีสคริปต์อะไร ไม่มีอะไรอยาก อัดวิดีโอให้เพื่อนๆ ได้ดูแค่นั้นเองครับ แต่เป้าหมายคือ ต้องมีเพื่อน สร้างโปรแกรมครับ อ่า พี่ๆน้อง ต้องเราต้องมีเป้าหมาย เพื่อจะไปต่อ ผมก็รู้ๆกันอยู่ครับ คนที่ติดตามผมผมก็เป็นช่างพิมพ์ ทั้งทั้งแว็กทั้งพิมพ์แล้วครับ ทั้งแต่งด้วย มันก็ไปเรื่อยๆครับ แต่สุดท้ายก็ต้องมาทำคอม เพราะว่า พิมพ์เราเดินต่อไม่ได้ ด้วยจังหวะสายตาด้วยแหละ สายตาของเราเริ่ม ไม่ค่อยชัดแล้วอะ มันก็เลยทำงานลำบาก ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นพิมพ์ ก็เลยอยากชวนเพื่อนๆมาทำพิมพ์ อ่าเอ้ย พูดผิดครับพูดผิดครับ มาทำคอมพิวเตอร์ ให้เพื่อจะเดินไปต่อได้อ่าเกือบหลง เพราะว่า ไม่มีคลิปผมทุกคลิปไม่มีการตัดต่อนะครับเพราะผิดก็ผิดไปเลยครับก็คือตามธรรมชาติของมัน ไม่ได้เฟกเฟิร์กอะไรครับ จะพูดแล้วก็พูดครับ แต่ก็มีเป้าหมายก็คือมาชวนพี่ๆน้องมาทำทำไอ้ คอมพิวเตอร์ให้ไปต่อ เป้าหมายครับ ก็อัดคลิปไปเรื่อยๆครับ จุดหนึ่งก็ต้องมี ต้องไม่ต่ำกว่าร้อยคลิปอะครับใน YouTube อะ ถ้าคุณสนใจก็ ลงไปดูได้เลยครับ คลิปหลายๆคลิปครับ ตอนนี้ได้จะมาทักครึ่งทางแล้ว ประมาณเกือบห้าสิบคลิปสี่สิบกว่าหรือห้าสิบยังไม่เช็คดู แต่ก็ไปเรื่อยๆครับ ยังไม่นั่นเลย ต้องมาชวนเพื่อนๆก่อน เผื่อใครได้สนใจ ถ้าอยากไปต่อ ข้อดีของเขาก็คือนี่แหละครับ แว่นเบิ้ลก็ไม่ต้องใส่ครับซูมได้เป็น ร้อยเท่าพันเท่า ทำคอมพิวเตอร์นะครับ ก็เราไม่เห็นก็ซูมมาจน จนเห็นนะ ข้อแรกแล้ว ข้อสอง ไม่เหนื่อยครับ ก็ทำ ทำไปเรื่อยนั่น ใช้แต่มือ ทำพิมพ์นี่โอ้โหพอจะได้แหวนวงหนึ่งต้องทุบกันสนั่นหวั่นไหวนะครับไม่ใช่ว่า จะได้เนี่ย มันก็จะทำกำไรเงี้ยคุณคิดว่าจะทำอะไรบ้างอะทั้ง ดึงหลอดทั้งล้อมโอ้เยอะแยะไปหมด ข้อดีของเขา ตัดเติดขอบสวยกริบ เพชรก็ตามที่เราวาง เราต้องการเท่าไหร่ก็ทำได้ นี่นะครับข้อดีของทำคอมพิวเตอร์ แต่ข้อข้อดีเยอะ แต่ผมผมก็รู้นะว่าคนที่ทำพิมพ์เขาเขากลัวนะผมก็กลัวนะตอนแรกอะ กลัวมาทำคอมพิวเตอร์ เฮ้ยกูจะทำได้ไหมวะเฮ้ยกูจะไปต่อได้ไหมกู มันทุกคนมีความกลัวหมดแล้วครับ แต่มีอย่างหนึ่งที่ ทุกคนมีนะครับคือ ถ้าเกิดอยากจะทำมันต้องทำได้ ถ้าเกิดอยากจะทำนะครับ เรามีความตั้งใจมุ่งมั่นใจต้องต้องเด็ดจริงๆก็คือต้องขยันกว่าคนอื่นน่ะ มันจึงจะทำได้ ถ้างั้นไม่ได้แล้วครับ ถ้าอยากเก่งไม่ขยันฝึกก็ ไม่มีประโยชน์ ต้องฝึกนะครับฝึกเยอะกว่าคนอื่นแต่หมายความว่าเรามี skill ของช่างพิมพ์อยู่แล้วช่างแว็กอยู่แล้วมันก็ ง่ายกว่าเยอะ อาจจะดีกว่า อันนั้นหน่อยนึงก็คือ เขาเรียนมาแล้วเขาที่เขาไม่มี skill เรื่องนี้เขาก็เขาก็ตามหา skill แต่ว่า ช่างแว็กช่างพิมพ์เขามี skill อยู่แล้ว แล้วก็แค่เอามาใส่กับคอมพิวเตอร์ มันก็ง่ายขึ้น อืมก็ข้อดีของ ช่างแว็กช่างพิมพ์นะครับ อืม และนี่เอามานำเสนอในตัวนี้ หัวตะปู เขาฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองก็ เรา คิดได้เราก็ทำได้หมดอะ เรามี skill อยู่แล้ว เออกูจะทำอย่างนี้ความสูงประมาณนี้ เท่าไหร่ได้หมดอะ มันง่ายๆครับ ก็นี่เออถ้าใครอยากได้ก็ โทรศัพท์มานะครับ อยากได้หัวตะปูตัวนี้กำไรเป็นกำไรนะครับเนี่ยนี่ดูดูกำไร ไซส์ห้าสิบหก นี่ ก็ทำไม่ยากครับถ้าเรา มีความ ฝึกให้มันเยอะ ต้องฝึกอะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนสีก่อน เอาเป็นสีเหลืองข้างใน นะ อ่ะเป็นสีเหลืองแหละ อยากได้สีเหลือง อ่า เมื่อกี้นี่สีขาวอ่า ง่ายๆครับง่ายๆอย่าไปกลัว ตอนแรกก็ ล้มลุกคลุกคลานไป ก็เหมือนทุกคนนะครับ ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดแล้วครับถ้าไม่ซ้อมไม่ฝึกทุกคนนะ แต่อย่ากลัวแค่นั้นเอง อ่า ก็ ถ้ายังไงก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ผมด้วยครับคนใหม่นะครับ ผมมีคลิปเยอะครับ แล้วก็มีข้อคิดด้วย เพื่อจะ ให้เพื่อนๆมาทำคอมพิวเตอร์ด้วยกันนะ ปลุกระดมครับปลุกระดม ยังไงวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ